หมากพริก บักแง เอาไหม เทคสอง <laughs> บางนั้นกินไปแล้วพี่น้อง ก็เลยไปเอากะหล่ำค่ะ ลืมกะหล่ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พามากินไส้กรอกอีสานนะคะพี่น้องค่ะ กับบักพริกของเฮาเผ็ดพี่น้อง บักพริกแกล้ม หวาย อันนี้คือหมากพริก บักพริกออกมากินแกล้มพี่น้อง เพียหน่วยบักแง หวาน เผ็ด <laughs> เผ็ด ไส้กรอกอีสานกินกับน้ำจิ้ม ไส้กรอกอีสานนี่เขาเจ้ากินกับน้ำจิ้มบ่ ทางบ้านเมื่อวันกินค่ะ หนองบัวลำภูพี่น้องกิน อันนี้คือขิง ขิงดอง ขิงดองพันปี พี่น้องค่ะ จิ้มใส่กับพริกแบบนี้ เอาเลยเด้อ กินกับแจ่วก็ได้ ครับ มันเฮ็ดย่างโดนพ่อพี่น้อง มันคาไปลงคลิปบางอันค่ำๆ อะ มาไปเอาดำหมดค่ะ กินแบบซี้เลย กินให้มันเบิดเพิ่นนะ อย่างที่คือสวยค่ะ ให้เป็นราคาเลย เพิ่นว่าแนวกินอย่าเฮ็ดเล่น เพิ่นใด <laughs> เพิ่นนั่นล่ะ อันนี้น้ำจิ้มไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่แม่ปานอม พี่น้องมาหยำทั้งข้าง มันหยำบ่ได้ เฮ็ดไปบ่เป็น พี่น้อง ลืมกินผัก กินก่อน ไส้กรอกอิสาน มันไม่ใช่อย่างบอกกันหน่อย พี่น้อง มื้อนั้นไปเที่ยว ไปพ้อผู้บ่าวน้อยพี่น้อง ตาฮัก <laughs> เออ ตัวหลาย เดี๋ยวเบิ่งคลิปบ่ คันบ่ได้เบิ่งฮอดนี่เด้อ คอมเมนต์ให้ <laughs> สิลงให้เบิ่งนะ รักเขา คิดว่า <laughs> พินลิ้นค่ะ เว้าเรื่องผู้บ่าวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พี่น้อง ปากับผัวเหรอบอกว่า คือไปเว้าเรื่องผู้บ่าว อ๋อ ก็จั่งว่าผู้บ่าว <laughs> บ่ได้บอกว่าสิผัวเด้พี่น้อง ผัวก็ส่วนผัว ผู้บ่าวก็ส่วนผู้บ่าว ฟินค่ะ แต่กี้เห็นหมู่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะพี่น้อง คนหล่อ บ้าผู้ชายนี่ บ้าเขา บัดเจ้าของพี่น้อง <laughs> ฮอดที่เจ้าของ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เองพะนะ บ่อยากสิพากให้ เอาก่อน คำสุดท้าย <laughs> พวกไม่อย่างอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อิ่ม ยังสี่หน่วย อิ่ม บ่กินละ ให้แมวกิน พี่น้องค่ะ ขอถามอันหนึ่งก่อน เซาเว้าเรื่องผู้บ่าว เดี๋ยวคลิปหน้ามาเว้าสู่ฟังอีก อยากเบิ่งอยู่บ่ อัน ปลั๊กไฟมันตกน้ำ มันสิช็อตบ่ยามเฮาไปใส่ คือต้องถ่ามันแห้ง หม้ออบอันนี้พี่น้อง หม้ออบลมร้อนที่เป็นแบบกระจกเห็นไหม นั่นแหละค่ะ กะละมังผักมันอยู่นี่ ปลั๊กไฟมันอยู่นั่น มันกำลังสิเสียบ มันได้เสียบหลุยค่ะ แล้วมันก็ตกลง เออ มันได้ตกลงน้ำ มันก็เลยได้วางไว้ ได้ไปเอาหม้ออบลมร้อนที่เป็นแบบอันสีเครื่องดำๆ ขอโทษค่ะ เครื่องดำๆ มาอบเด้นี่ เออ นั่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้หมู่เจ้าค่ะ ไอ้แมวก็บ่อยู่ ใครอยู่มันบ่อันเปอเตอร์เมเตไปเซ็ตแล้วก็ไปเสียบ ก็จะแม่นไฟช็อตคือใดบุหรือจั่งใดบุนะคะ แนะนำไว้เด้อพี่น้อง แล้วผู้ใดเบิ่งฮอดตรงนี้เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์บอกแหน่ <laughs> มันก็เข้าใจแล้วว่าให้มันแห้ง แต่ว่าบ่รู้มันสิแห้งได้ส่ำใดจั่งซี้ล่ะแหม เออ นั่นล่ะค่ะ นะคะ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเว้าเรื่องผู้บ่าวสู่ฟังเด้อ อยากฟังกันบ่ล่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ โอ้ย พอดีก็แบตหมด ไปแล้ว